Thank you. e ีชือวันนะครับก็เป็นอายที่เราเห็นที่มอเตอร์โชว์แล้วนะครับวันนี้ได้มาสัมผัสของจริงถือว่าเป็นครั้งแรกประเทศไทยนะครับที่จัดรถกักยาน,นไฟฟ้าจํานวนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเราเลยซึ่งทางสื่อมวลชนเนี่ยก็ได้ให้ฟีดแบ็ข้อมูลในการกับขี่เพื่อเราจะจะนำไปพัฒนารถที่จะนําเข้าสู่ตลาดในอนาคตต่อไปครับ การออกแบบตลอดทั้งคันถือว่าเป็นการดีไซน์สําหรับอนาคตอย่างแท้จริงต้องบอกว่านี่คือรถต้นแบบของเขานะเป็นรถแนวคิดของเขาถือว่าเป็นโปรตาทยที่ขี่ได้จริงความรู้สึกแรกคือมันเป็นมิรกับสิ่งแวดล้อมมากครับเงียบแทบจะไม่มีเสียงอะไรเลยสัมผัสแรกที่ผมได้ลองเจ้ารถคันนี้เนี่ยคือมันเป็นรถแบบพรีเมียมสกูตเตอร์นะครับที่เรียกได้ว่าเกินความคาดหมายครับเพราะช่วงล่างของเขาเนี่ยมีความนุ่มนวลที่สูงมากๆนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยมีน้ำหนักที่158กิโลกรัม แต่การทรงตัวของเขาเนี่ยทำได้ดีเยี่ยมมากๆจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถเนี่ยค่อนข้างต่ํามากๆเลยประทับใจของผมเลยนะครับช่วงล่างเนี่ยครับประทับใจมากโอ้โหมันเร่งได้ดีแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยไม่มีแกว่งไม่มีย้วยเลยครับหนึบแน่นมากๆอันนี้ชอบมากๆครับ เรื่องของการเดินคาเร่งเนี่ยก็เป็นอีกฟังก์ชันที่เราได้ power mode มาใช้ซึ่งมันน่าจะเป็นอนาคตในเรื่องของการขับขี่ยานพาหนะ2อล้อของเรา handling ของ Isidowatt มันให้ handling ที่ยอดเยี่ยมมากๆครับเป็นลักษณะของสกูตเตอร์ที่ขี่สบายมากๆครับการวางเท้าตำแหน่งนั่งการยืนม,มือจับแฮนด์เนี่ยแล้วก็การเลี้ยวพิกต่างๆเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ c o m อ o r t มากๆครับสบายจริงๆครับผมชอบมาก จุดหนึ่งที่ชอบเลยก็คือโหมดถอยหลังรถมันถอยให้เราในความเร็ว1กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราไม่ต้องใช้กําลังขาถอยหลังเลย e ีซิวันตอบสนองได้อย่างดีนะฮะทำให้การขับขี่เนี่ยสนุกสนานมากรวมถึงในการขึ้นเนินชันเนี่ยกำลังจากมอเตอร์สามารถส่งให้เราขยานขึ้นไปบนเนินได้อย่างง่ายดายีว e ันตอบสนองการขับขี่ได้เต็มร้อยจริงๆครับ ครับในเรื่องของระบบ Engine b r a k คครับเวลาที่เรายกคันเร่งนะฮะสร้างความอุ่นใจในการขับขี่มีการรีชาร์จด้วยตรงนี้น่าจะเป็นปรากฏการณ์แรกของรถไฟฟ้าก็ว่าได้นะครับสำหรับเรื่องของการชาร์จไฟพลิกชาร์ดเนี่ยใช้เวลาประมาณชัมม่วโมงจะได้ความจุแบตเตอรี่สูงถึง90เพราะนั้นปริมาณแบตเตอรี่ขนาดนี้นะครับใช้งานในชีวิตประจําวันเนี่ยโอ้สบายมากสําหรับใครนะครับที่กําลังติดตามโปรเจกต์ e ชิลโววันะครับจากทางยามาฮ่าผมรับรองได้เลยนะคะว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนครับทั้งฟิลลิ่งการบำรุงรักษานะครับการดูแลต่างๆจากทางยามาฮ่าเนี่ยครบคันแน่นอนได้มาตรฐานมีคุณภาพครับ